สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขึ้นมาใบแรกนะคะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอารมณ์เขาเรียกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง หรือเขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะที่แบบทำอะไรไม่ได้ได้แต่เบื่อนะคะ เบื่อไปหมดประมาณนั้นนะคะ อ่า คราวนี้นะคะบางคนอาจจะพอเบื่อมากๆก็อาจคิดอยากจะนะคะ คิดอยากจะออกจากงานนะคะ คิดอยากจะเป็นนายของตัวเอง ไม่อยากเป็นลูกน้องใครละมันเบื่อจังเลยค่ะ อารมณ์มันจะเข้ามาประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ค่ะ คราวนี้สำหรับบางคนก็อาจจะมีนะคะ ในเรื่องของการนะคะ เปิดตัวเปิดร้านทำธุรกิจค้าขายอะไรของตัวเองนะคะ ซึ่งอาจจะมีขึ้นมานะคะ ในปีนี้สำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ เพราะว่าดวงคนวันพุธเป็นดวงคนที่เขาเรียกว่าช่างเจรจานักต่อรองนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนวันพุธจะเป็นคนที่ชอบค้าขายนะคะ ค้าขาย อ่า โดยเฉพาะในเรื่องของงานบริการนะคะ ตัวแทนนายหน้าซื้อมาขายไปพวกนี้นะคะ สำหรับคนวันพุธก็ถือว่าดีค่ะ คราวนี้ดวงคนวันพุธเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเดือนที่บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อเซ็งนะคะ ที่เมื่อกี้บอกไปไพ่ใบนี้นะคะ ขึ้นมาในช่วงของต้นเดือนความเบื่อความเซ็ง มันเหมือนกับอะไรมันเดิมๆอะ เบื่อกับสิ่งที่มันเดิมๆอะ จะบอกว่าเป็นไพ่ของการอิ่มตัวก็ได้นะ อิ่มตัวกับการทำงานแล้วนะคะ ทำไปทำมามันก็วนเวียนอยู่แค่เนี้ย มันไม่เห็นไปไหนเลย ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะออกจังเลย เราอยากมีอิสระจังเลยนะคะ มีอิสระในการทำงาน มีอิสระในการใช้เงิน มีอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่คนวันพุธจะมีความรู้สึกอย่างนี้นะคะ ฉันอยากจะไปเที่ยวนะคะ ฉันอยากจะใช้ชีวิตชิลๆของฉันค่ะ คราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องของนะคะ งานประจำนะคะ งานประจำ ถ้าเราตัดในเรื่องของความรู้สึกตรงนี้ไปได้นะคะ ความรู้สึกเบื่อนะคะ ความรู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้วอะไรเนี่ย ถ้าเราตัดอารมณ์ตรงนี้ไปได้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าเรายังไปของเราได้อยู่ ยังไปของเราได้ดีอยู่นะคะ ค่ะ คราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในช่วงปีนี้ก็คือเป็นช่วงปีที่ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายนิดนึง เพราะว่าจะเป็นปีที่ เอ้ย เป็นเดือนนะคะ เป็นเดือน เป็นเดือน เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นเดือนที่คนวันพุธจะใช้เงินเก่งมาก จะใช้เงินเยอะมาก แล้วเป็นการใช้เงินแบบตามใจฉันนะคะ เขาเรียกว่าฉันอยาก ฉันอยากจะใช้อะไร ฉันก็ใช้ของฉันไปนะคะ แต่ถามว่าเงินขาดมือไหม โชคดีอย่างว่าไพ่ใบเนี้ย เขาเรียกว่ารอดได้แบบฉิวเฉียดทุกครั้งนะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ ค่ะ ถึงแม้ฉันจะใช้เงินเก่งยังไง ฉันก็เอาตัวฉันรอดได้ประมาณนั้น ค่ะ แล้วก็ ถ้าเป็นในเรื่องของหัวหน้าในเรื่องของผู้ใหญ่ก็ถือว่าเขาก็ยังดีกับเราอยู่นะ เขายังดีกับเราอยู่เพียงแต่เราเบื่อไปเองเซ็งไปเองนะคะซึ่งอารมณ์เนี้ยนะคะมันอาจจะอยู่กับเราเป็นพักๆนะคะสักพักหนึ่งเราก็รู้สึกดีขึ้นขยันทำงานมากขึ้นสักพักหนึ่งเรารู้สึกเบื่ออีกละนะคะเพราะฉะนั้นเวลารู้สึกเบื่อขึ้นมาก็คือเขาเรียกว่าเราก็อาจจะหาแล้วพักผ่อนนะคะพักร้อนนะคะไปเที่ยวใกล้ๆไปชาร์จแบตตัวเองแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ค่ะ แล้วก็นะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของความรักสำหรับคนเกิดวันพุธ นะคะอันนี้เขาเรียกว่ารักเก่ารักเก่าที่เรายังไม่ยอมลืมนะคะเขาเรายังหวนคิดถึงนะคะยังหวนคิดถึงคนที่จากไปยังหวนคิดถึงคนที่เราเลิกไปแล้วนะคะเขาจากไปแล้วแต่เรายังคิดถึงเขาอยู่เรายังอาลัยอาวรณ์เขาอยู่เหมือนกับใจมันยังตัดไม่ได้ยังทำใจไม่ได้ยังอาลัยอาวรณ์อยู่กับอดีตนะคะไพ่ใบนี้ในเรื่องของความรักแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะยังบอกบอกอีกว่าในเรื่องของรักสามเศร้านะคะหรือความรักที่ไม่ลงตัวแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะเลือกที่เขาจะไปจากเรานะคะ ไพ่ใบนี้ในเรื่องความรักนะคะเพราะฉะนั้นความรักสำหรับคนวันพุธในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันก็อาจจะมีปัญหาหน่อยนึงนะคะค่ะ คราวนี้ถ้าเป็นในเรื่องการเงินเมื่อกี้บอกไปแล้วเนอะค่ะใช้เงินเก่งมากนะคะส่วนใหญ่จะหมดไปกับในเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวของเรานะคะค่ะแต่การเงินก็ถือว่าไม่ได้ขาดมือนะคะถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภโชคลาภถ้าถามว่าสำหรับคนวันพุธในเดือนกุมภาพันธ์จะพอมีโชคมีลาภกับเขาไหมมีนะคะมีจะมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะ จะมีโชคมีลาภเข้ามาค่อนข้างนะคะค่อนข้างดีทีเดียวเลยแต่จะเป็นลักษณะของการพอได้มาแล้วก็ใช้นะคะเราก็ไปเที่ยวเราก็ไปนู่นไปนี่ของเราค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพญาติผู้ใหญ่คนสูงอายุในบ้านนะคะก็จะระวังสุขภาพคุณพ่อนิดนึงนะคะคุณพ่อแล้วก็ญาติผู้ใหญ่คนสูงอายุที่เป็นผู้ชายในบ้านในครอบครัวนะคะแต่โดยภาพรวมนะคะถ้าถามว่านะคะเรามีความสุขไหม โดยภาพรวมนะคะถือว่ามีความสุขนะถ้าตัดอารมณ์ความเบื่อความเซ็งเรื่องงานไปได้นะนะคะถือว่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างจะมีความสุขในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์รวมทั้งเขาเรียกว่าในบ้านในครอบครัวจะมีงานมงคลมีงานฉลองอะไรเข้ามานะคะเขาเรียกว่าได้เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวญาติพี่น้องจะมีการมารวมตัวกันนะคะจะมีงานรื่นเริงมีงานมงคลเกิดขึ้นค่ะ ของสำหรับคนวันพุธในเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นคนวันพุธในเดือนกุมภาพันธ์โดยภาพรวมถือว่าดีนะถือว่าดีนะคะถือว่าดีทีเดียวนะคะคราวนี้จะถามไพ่ว่ามีอะไรที่ต้องเตือนมีอะไรที่ต้องระวังไหมสำหรับคนวันพุธในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาอีกนะ นะคะความเบื่อน่ะฉันเบื่อฉันอยากจะออกจากตรงนี้ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ฉันเบื่อมากนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็เช่นกัน นะคะเขาเรียกว่ารักเก่าที่เรายังไม่ลืมนะคะ อ่ะคราวนี้มีอะไรที่เขาจะเตือนเราที่ไพ่จะเตือนเราอ่านะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะก็มีไอเดียมีความคิดอะไรดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานนะคะรวมทางเขาเรียกว่าคิดอยากจะทำอะไรของเราเองที่เมื่อกี้บอกไปนะคะซึ่งไพ่ก็ขึ้นมาเตือนอีกนะคะถ้าจะทำเขาเรียกว่าทำได้แต่ทำเล็กๆหรือทำกับคนในครอบครัวอย่าทำเองเพียงลำพังนะคะค่ะไพ่ใบนี้ได้ไพ่เด็กเหรียญนะคะที่บอกไปว่าการเงินในปีนี้ไม่ขาดมือนะคะเราก็มีใช้มีจ่ายของเราไปนะคะเดินทางท่องเที่ยวไปกินไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอะไรเฮฮากันไปใช้ชีวิตแบบชิลๆไปค่ะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะเรื่องความรักก็ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังคงเป็นเดือนที่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับเราในเรื่องความรักค่ะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเที่ยวไปสนุกสนานไปนะคะค่ะ อ่าโอเคนะคะถ้าในเรื่องการงานก็ที่บอกนะคะว่าเราอาจจะเครียดเราจะรู้สึกกังวลรู้สึกกดดันนะคะบางครั้งเราอาจจะรู้สึกกดดันไปเองเครียดไปเองนะนะคะซึ่งจริงๆแล้วน่ะไม่มีอะไรนะคะผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเขาก็อาจจะเป็นคนตรงๆเป็นคนเสียงดังเป็นคนผงผางนะคะแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะแต่เราอาจจะรู้สึกไม่ชอบเลยนะคะกับสภาวะในเรื่องของการโดนกดดันหรือการโดนตำหนิแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องงานค่ะตัดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตัวเองออกไปได้เนี่ยงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะแค่ในเรื่องความรักเท่านั้นเองที่ยังไม่น่าไปโฟกัสนะคะไปในเรื่องของการงานของเราดีกว่านะคะสำหรับคนวันพุธคำทำนายของคนวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ